สวัสดีจ้า เพื่อนๆ ทุกท่านจ้า วันนี้มีโอกาสนะคะ แม่ก็ได้กล้วยไข่ ลูกชายเอามาฝากนะคะ ที่บ้านสวนจ้ะ ลูกใหญ่มากเลย สงสัยลูกชายเขาตัดเมื่อวานละมั้งหรือ 2 วัน เขาก็เอามาฝากเมื่อวานจ้ะ เมื่อเช้าแม่ก็กินไปหมดสองลูก แล้วก็ตาก็หมดกี่ลูก หลานด้วยจ้ะ ก็เลยที่เหลือก็เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ทุกกำลังใจ แวะมากินด้วยกันนะคะ แบ่งกันเลยคนละลูกสองลูกจ้ะ ลูกใหญ่นะคะ บ้านสวนลูกชายเขาก็มีของกินทุกอย่างจ้ะ ฝรั่งเขาก็มี มีทุกอย่างเลยเขาปลูก ทั้งพริกทั้งมะเขือ อันนี้มะเขือนะคะ อันนี้มะเขือของแม่นะคะ แม่ก็ไปเก็บมาหลังบ้านจ้ะ เก็บมาไว้กินตอนเย็นนะคะ เป็นผักปลอดสารจ้ะ อันนี้กล้วยของลูกชายก็ปลอดสารเหมือนกันนะคะ ปลูกแบบธรรมชาติเลยจ้ะ ไม่ได้ใส่อะไร เขาใส่ปุ๋ย ปุ๋ยขี้วัวมั้ง เพราะมีวัวอยู่ <coughs> เขาเลี้ยงวัวอยู่สองสามตัว เขาก็เอาไปใส่ง่ายๆ มั้ง ช่วงนี้ฝนตกแม่ก็ไม่ค่อยได้ไป ไม่ค่อยได้ไปบ้านสวนลูกชายเลยนะคะ ฝนตกทั้งวันเลย บ่ายๆ เย็นๆ ก็มา กลางวันก็แม่อยู่บ้านก็ขายของบ้างอะไรบ้าง ก็แล้วไม่ค่อยมีเวลาจะไปบ้านสวนลูกชายนะคะ พอดีลูกชายเขาเอามาฝากก็ดีใจมาก ขอบคุณนะคะที่ลูกชาย <coughs> โอ้โห เสลดในคอนะคะ เมื่อเช้าก็ปวดหัวไปนิดหน่อย ก็กินยา แม่ก็นอนไปสักพัก ลุกได้ก็เอาโทรศัพท์มาถ่ายฝากเพื่อนๆ นะคะ พอได้แบ่งกันกินบ้างอะไรบ้าง มาด้วยจ้า มากินกล้วยด้วยกันค่ะ มาก็แบ่งกันคนละลูกละลูกไป มีอะไรก็แบ่งกันกิน เพื่อนๆ ของครัวแม่ออนทุกท่านทุกกำลังใจจ้ะ แม่ออนก็เข้าไปเยี่ยมทุกๆ ท่านตลอดนะคะ ไม่เคยเว้นวางเลยนะคะ คิดถึงท่านผู้ชมเพื่อนๆ ที่มารับชมของครัวแม่ออนนะคะ เป็นกำลังใจทุกๆ ท่านจ้า มาเด้อ แม่จะเอาไว้ฝากเพื่อนๆ ของครัวแม่ออนจ้า มาแบ่งกันกินเลย มีอะไรก็แบ่งกัน เป็นกำลังใจให้ครัวแม่ออนด้วยนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเตือนให้แม่ด้วยจ้า จะได้ทำคลิปต่อไปจ้า คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆ ท่านจ้า